ครับสวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับไปดูเลยดีกว่านะครับ3คู่ที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้นะครับจะมีทีมไหนกันบ้างไปติดตามกันได้เลยครับเอาละครับคู่แรกที่จะหยิบยกมาคุยกันในค่ำคืนวันนี้นะครับเป็นเกมระหว่างแมนยูจะบุกไปเยือนทีมอย่างโซเซดัดนะครับสำหรับในค่ำคืนวันนี้นะครับแมนยูนี่ก็พกสถิติที่ยอดเยี่ยมมานะครับ8เกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการพวกเขาไม่แพ้กับใครเลยนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้กำลังมั่นใจแบบสุดๆนะครับนาทีนี้เจอกับใครได้หมดนะครับตัวหลักๆในวันนี้ของแมนยูนะครับจะนำทัพโดยคริสเตียโนโรนัลโดนะครับมาคัสแรดฟอร์ดบรูโน่ เฟร์นันเดสอีกคนหนึ่งก็น่าจะเป็นทางการอาโชนะครับในเกมรุกส่วนแดนกลางครับคุมทัพโดยคาเซมิโร่เกมรับก็คุมทัพโดยลิซันโดมาร์ติเนสครับชุดนี้ถือว่าแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับวันนี้บุกไปเยือนทีมอย่างโซเซดัดนะครับซึ่งถือผลงานช่วงหลังของโซเซดัดนี่กำลังฟอร์มตกเลยครับ3เกมหลังสุดแพ้ไปถึง2นัดด้วยกันนะครับนาทีนี้นะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของแมนยูนี่กำลังสุดยอดนะครับแล้วก็เกมนี้ต้องการ3แต้มเพื่อเป็นการแก้แค้นต้องการ3แต้มเพื่อยึดแชมป์กลุ่มด้วยนะครับก็เชื่อว่าแมนยูนะครับบุกไปเยือนเกมนี้จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยและมีโอกาสลุ้นถึงหน้า3แต้มได้คู่นี้เชียร์แมนยูไนเต็ดไปได้เลยนะครับ คู่ที่2นะครับในค่ำคืนวันนี้ที่จะหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นเกมที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับอาร์เซนอลนะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่าง FC ซูริกนะครับสำหรับทีมอย่างอาร์เซนอลนะครับกลับมาชนะได้แล้วนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเอาชนะฟอเรสต์ไป 5-0 เป็นฟอร์มการเล่นที่ดีมากๆครับวันนี้นะครับนักเตะตัวหลักๆของอาร์เซนอลนะครับจะมีการ rotation นักเตะอย่างพวกเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับน่าจะได้ลงเล่นนะครับเช่นเดียวกับริดนิลสันเกมที่แล้วนะครับถือเป็นฮีโร่เลยในเกมเจอฟอเรสต์ครับความมั่นใจมาเต็มเกมนี้ลงเล่นแน่นอนนะครับร่วมกับกาเบรียลมาติเนลลี่แดนกลางนำทัพโดยโทมัสปาเต้นะครับมาตินโอเดการ์ดก็ดูจากตัวผู้เล่นชุดนี้ของอาร์เซนอลแล้วนะครับก็ถือยังเป็นคุณภาพที่สูงอยู่นะครับแล้วสถิติที่น่าสนใจของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้นะครับที่เป็นทีเด็ดของพวกเขาเลยนั่นก็คือการเล่นเกมในบ้านนะครับที่เอมิเรตสเตเดียมปรากฏว่าลงเล่นใน8นัดทุกรายการในฤดูกาลนี้ชนะรวดทั้ง8นัดสถิติ 100% เต็มเลยนะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมอย่าง FC ซูริกซึ่งถือผลงานในรายการนี้ไม่ดีนะครับ5เกมที่ผ่านมาชนะคู่แข่งไปได้เพียงแค่เกมเดียวดังนั้นเกมนี้ครับอาร์เซนอลถือว่าเหนือกว่าเยอะนะครับต้องการ3แต้มเพื่อที่จะเป็นแชมป์กลุ่มด้วยนะครับเกมนี้เล่นในบ้านไว้เนื้อเชื่อใจได้เลยนะครับเชียร์ทีมอย่างอาร์เซนอลไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับเกมที่จะหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นเกมที่โอลิมเปียโกครับโรม่าวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอย่างลูโดโกเลตนะครับซึ่งเกมนี้มีความน่าสนใจก็คือใครคว้า3แต้มพวกเขาก็จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทันทีนะครับสำหรับทีมอย่างโรม่านะครับผลงานเกมนัดล่าสุดก็สามารถบุกไปชนะเวโรนาด้วย3-1นะครับก็ฟอร์มการเล่นโดยรวมช่วงหลังนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ4เกมที่ผ่านมาก็ชนะไปถึง3นัดด้วยกันนะครับวันนี้นะครับตัวหลักๆอย่างแทมมี่อับราฮัมนะครับซานิโอโลไบรอันคริสตันเต้นะครับก็สามารถลงเล่นกันได้หมดนะครับ วันนี้นะครับพวกเขาจะเปิดโอลิมเปียโก้นะครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างลูโดโกเลตซึ่งถือผลงานในการออกไปเยือนไม่ดีเท่าไหร่นะครับในช่วงหลัง 4 เกมที่ผ่านมา ปรากฏว่าชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นเกมนี้ครับโรม่าได้เล่นในบ้าน ตัวทีเด็ดอย่างแทมมี่ อับราฮัม ซานิโอโลก็สามารถลงเล่นได้ และที่สำคัญกุนซือข้างสนามเป็นกุนซือจอมเขี้ยวอย่างมูรินโญ่ด้วย ก็เชื่อว่าสถานการณ์แบบนี้มูรินโญ่น่าจะเก่าพอนะครับที่จะพาทีมเก็บชัยชนะ แล้วผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้นะครับคู่นี้เชียร์โรม่าไปได้เลยนะครับเอาละครับ3ทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับคืนวันนี้ครับมีทีมอย่างแมนยูไนเต็ดนะครับมีทีมอย่างอาร์เซนอลแล้วก็ปิดท้ายที่ทีมอย่างโรม่านะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ